ทรัพยากรธรรมชาติในบึงบอระเพ็ดมีความหลากหลายและเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณน้ำในบึง ในภาวะแห้งแล้งฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานานทำให้น้ำในบึงบอระเพ็ดแห้ง ส่งผลให้พืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในบึงมีจำนวนน้อยลง โดยเฉพาะสัตว์น้ำ อีกทั้งประชาชนที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในบึงก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ในปัจจุบันปี 2564 ในช่วงฤดูฝนมีปริมาณน้ำไหลเข้าบึงบอระเพ็ดเป็นจำนวนมาก น้ำเริ่มไหลเข้าสู่ประตูบึงตั้งแต่วันที่ 12 กันยายน จนถึงวันที่ 30 กันยายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่น้ำไหลเข้า โดยจากการเก็บสถิติพบว่าวันที่มีระดับน้ำสูงสุดคือวันที่ 5 ตุลาคม ถึงแม้ปริมาณน้ำจำนวนมากที่เอ่อล้นบึงบอระเพ็ดจะทำให้เกิดอุทกภัย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติในบึงบอระเพ็ดกลับมีความอุดมสมบูรณ์สูงอีกครั้งในรอบ 10 ปี พืชพันธุ์จำนวนมากกลับมามีชีวิตชีวา บัวแดงสีสันสวยงาม บานสะพรั่งเต็มบึง นกนานาชนิดบินมาอาศัยหากิน นอกจากนี้แล้วยังพบว่าสัตว์น้ำจำนวนมากได้ไหลมาตามน้ำจากแม่น้ำน่าน เข้ามาในบึงบอระเพ็ด ปลาที่พบได้แก่ กลุ่มปลากินเนื้อ เช่น ปลาเค้าขาว ปลาชะโอน ปลาคางเบือน ปลาแดง ปลากดแก้ว เป็นต้น กลุ่มปลากินพืช ได้แก่ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาตะเพียน เป็นต้น จากการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดนครสวรรค์พบว่า ปริมาณผลการจับสัตว์น้ำในปี 2564 เพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับปี 2563 นอกจากนี้ชนิดของสัตว์น้ำที่จับได้ก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ปัจจุบันก็มีอาชีพประมงนะครับ อยู่หาปลาอยู่ในบึงบอระเพ็ดนะครับ ก็หามา30 กว่าปีแล้วครับ ก็มีอาชีพดักรอบ
เป็นบึง
ปีนี้ดีมากเลยครับ
ดีใช่ไหม
ถามว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ เป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ถ้าเทียบ
จากได้เป็นร้อยก็ได้เป็นพัน
จากน้ำว่า100 บาทที่เหมือนเราที่นะคะ
ครับ นะต่อวันนะครับ
100 บาทได้เป็นพัน
จากปีที่แล้วได้เป็นร้อยปีนี้ได้เป็นพัน
และปริมาณปลาคะเพิ่มมากขึ้นไหมชนิดปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเป็นปลาที่
เยอะครับเคยได้ช่วงแรง3 โลช่วงหน้าน้ำนี่ได้300 กว่าโลครับ
พี่แก้วมีอาชีพทางการประมงตรงเนี้ย มากี่ปีแล้วคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
ถึงจะจับปลาในบึงด้วยไหม
ก็มีค่ะ
ลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้เครื่องมือประเภทไหนคะ
ก็ใช้ไข่ค่ะ
ค่ะที่แล้วล่ะคะที่น้ำแห้ง
ไม่มีเลยค่ะ
มีเลย
ไม่มีปลาเลย
ถ้าลงแถวไหนคะโทษทีลงในบึง
ลงเขต2ไปถึงเขต3ค่ะ
ถึงข้างนอกปีที่แล้วคือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
แต่ปีนี้คือได้บ้าง
ปีนี้ยังได้บ้าง
ได้บ้างนี่คือได้มากกว่าปีที่แล้วประมาณ
ค่ะ ได้พอดีกว่า
ดีกว่านะคะ
คือแบบพวกชาวประมงคือว่าดีกว่าเยอะเลย
ปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาในบึงบอระเพ็ดจำนวนมาก ถึงแม้จะทำให้เกิดอุทกภัย แต่ก็ส่งผลดีต่อทรัพยากรธรรมชาติในบึง ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในบึง ก่อให้เกิดการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างคนและธรรมชาติอย่างยั่งยืน